มีเรื่องเล่าบอกว่ามีราตัวหนึ่ง มันทำงานมานานจนกระทั่งหูตาฝ้าฟาง เจ้าของเห็นว่ามันหมดสภาพก็เลยจับปลดเกษียณ ไม่ได้ early retire นะ retire เพราะว่าหมดสภาพ พอปลดเกษียณก็ปล่อยเขาเดินเล่นตามบ้านรอบๆบ้าน เดินไปเดินมาเขาพลาดตกหลุม พอตกลงไปในหลุมเขาร้องโหยหวนขอความช่วยเหลือ เจ้าของพอได้ยินก็เดินมาดู พอมามองเดินรอบๆดู หลุมก็ลึก ลาก็ตัวโต จะช่วยมันอย่างไร นึกไปนึกมา ลาตัวนี้ ใช้งานอะไรไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเวลามันตายเราก็ต้องขุดหลุมฝังมัน ตอนนี้ลากับหลุมก็มาอยู่ด้วยกันแล้ว แกก็เลยไปบอกคนในบ้าน คนในบ้านก็ใจดีมาก ถือพลั่วมาคนละอัน มาถึงปั๊บก็ตักดินโยนลงไปในหลุม พอดินถูกหลังลาแค่นั้นเอง ลาร้องโหยหวน รู้ถึงชะตากรรมชีวิตของตัวเอง เขาโยนลงไปมันก็ร้อง โยนลงไปมันก็ร้อง ร้องอยู่3 ครั้งแล้วมันเงียบ ข้างบนก็โยนดินลงไปเรื่อย แต่พอเห็นมันเงียบก็เลย งง what happened เกิดอะไรขึ้น พอมองลงไปในหลุมเห็นปรากฏการณ์ใหม่ ลามันสลัดดิน มันไม่ยอมให้ดินอยู่บนหลังมัน พอเขาโยนดินลงมามันก็สลัดสลัดสลัดเหยียบเหยียบเหยียบสลัดสลัดสลัดเหยียบเหยียบ มันคล้ายเพลงใครไม่รู้ <laughs> มอส <laughs> เก่าแก่จ้ะ ในที่สุดเป็นไง ขึ้นจากหลุมได้ นิทานเรื่องนี้จบเพียงแค่นี้ แต่อยากจะถามปุจฉา นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดอะไรกับเรา ยกมือ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส สาธุดังๆให้คุณโยมด้วยจ้ะ เดี๋ยวแจกซีดีนะ ตอนจะกลับ <laughs> เขาเตรียมไว้ให้แล้ว จ้ะ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ดินเปรียบเสมือนปัญหาทั้งปวงที่มันโถมเข้ามาหาเรา ถ้าลาตัวนั้นเอาแต่ร้องร้องร้อง โดยไม่เปลี่ยนพฤติกรรม ในที่สุดเป็นไง ร้องจนกระทั่งดินกลบปากตัวเอง แต่นี่เขาเปลี่ยนวิกฤต แทนที่จะร้องเขาไม่ร้อง เพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่อาตมาอยากจะฝากก็คือปัญหา มีไว้ให้แก้ ปัญหาไม่ได้มีไว้ให้กลุ้ม ปัญหามีไว้ให้เหยียบ ปัญหาไม่ได้มีไว้ให้ แบก ใครที่ชอบแบกปัญหา วันนี้จูงลากลับไปด้วยตัวนึง <laughs> นะ ทุกครั้งที่เราแบกปัญหาให้ยกมือไหว้ลาทีหนึ่งว่ามันฉลาดกว่ากูนะ เพราะว่าลามันรู้จักที่จะเหยียบปัญหาไงเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ปัญหามีไว้ให้เห็นไม่ได้มีไว้ให้เป็น หลวงพ่อชาท่านใช้คำง่ายๆท่านบอกว่าฮู้ซื่อๆปัญหาเกิดก็ฮู้ซื่อๆรู้เฉยๆสูตรที่พระพาหิยะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็คือพระพุทธเจ้าตรัสสอนว่า พาหิยะเอ่ยเธอจงเห็นสักแต่ว่าเห็นได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน ก็แค่นั้นมันก็จบแค่นั้นแต่ของเราบางที เห็นแล้วเราไม่สักแต่ว่า เราเก็บมาด้วย เรียกว่าเซฟข้อมูลไว้เรียบร้อยเลยนะ แต่เราไม่รู้ว่าข้อมูลนั้นมันมีไวรัสกำกับอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นพอมาปั๊บมันทำลายเครื่องของเราหมดนะเสียหายหมด